มื้อนี้เขามีจักตัว
มีมีคมแม่ลูกครับ
แม่คุณ
ครับ
สูงเท่าไหร่บ่ตัก
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับสายปังแปดริ้วครับเพิ่งผสมครับผสมล่ำซ้ำไป ได้สามสี่มือครับ
ผสม เพชรเจ้าเจ้าล่ำซ้ำเนาะ
ครับ
พอสายฟ้า
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้องกำลังชมคลิปนี้อยู่ อยู่กับเปาตัก
ครับอยู่กับเบาตักเกอร์ครับ
ที่กัดอยู่ใส่กรอบเปาตัก
บ้านหนองท้องครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
มื้อนี้เขามีจักตัว
มีมีคมแม่ลูกครับ
แม่ลูก
ครับ
มาเบิ่งรายละเอียดตัวแม่ก่อนพี่น้อง ตัวแม่ชื่อว่าจังไดตัวแม่แล้ว
ไม่แม่ แม่คุ้นครับ
แม่คุณ
ครับ
สูงเท่าไหร่บ่ตัก
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับ
ได้ลูกแล้วจากตัว
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะนี่เนาะ
ครับ แม่เพิ่นฟันแท้สองคู่ครับ
อันนี้ลูกลูกชายหรือลูกสาวนี่
ลูกซ้ายครับ ลูกซ้ายปังแปดริ้วครับ
ฟังแปดริ้ว
ครับ
ขี้ดื้อ
สะดือโป้ง
อันนี้เอกสารติ
ครับ
อันนี้มันอย่างเป็น
อันนี้
อันนี้ใบผสม
ใบผสมครับ
อันนี้เอกสารตัวลูกเด้อพี่น้อง
ครับ
ฟังแปดริ้ว อันนี้เป็นเอกสาร
ครับ
จากเดือนหรือพวกเนี่ย
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าโอ้สะดือแล้ว
สะดือโป้งครับ
น้อยนี่น้อยนึง
ครับ
สะดือตุนน้อยนึง ครับมาเบิ่งรายละเอียดตัวเมียก่อน ตัวเมียแล้วสถานะท้องเป็นยังไง
เพิ่งผสมครับผสมล่ำซ้ำไป ได้สามสี่มือครับ
ผสม เพชรเจ้าเจ้าล่ำซ้ำเนาะ
ครับ
พอสายฟ้า
ผสมโตครับ
อยู่น้ำ แม่สูเนาะพ่อพันธุ์
ครับแม่สูบ้านเดียวกันนะครับ
อันนี้รับประกันท้องป่ะเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับเพิ่งผสมบ่ทันได้พันรอบอยู่ครับ
แม่ลูก ลูกผู้เขาเปิดราคาไปเท่าไหร่วะตัก
ครับ เปิดไว้หกหมื่นสามต่อรองได้ครับ
หกหมื่นสาม
ครับ
แต่ว่าส่วนมากผสมจริงบ่ค่อยพลาดหรอก
ครับ
ผมตัวให้
คุ้มโตครับ
นี่ครับเอกสาร เอกสารทั้งตัวลูกทั้งตัวในท้อง
ครับ
กันแม่นติดกะโอเค เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพอตัก
ศูนย์หกห้าครับ
ครับ
ห้าเจ็ดเก้าครับ
ครับ
ศูนย์สามศูนย์หกครับ
ครับยิงกลางมาหาเบาตักได้ เออข้อสามอ่อง
ครับ
มันจะเลี้ยงง่ายพี่น้อง คันสนใจราคานี่ต่อรองได้บ่บ่ตัก
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีจากกิโล
ส่งฟรีทั่วประเทศครับ
ที่เก่าเป็นบ่
คือเก่าครับ
ครับ
เห็นดีๆล่ะ
คันสนใจก็มา โทรศัพท์มาหาบ่าวตักก่อน
ครับ
ครับมีสายเลือดพัฒนาแล้วพี่น้อง
ครับ
ใส่ไว้ เจ้าล่ำซ้ำกับ ลูกชายแล้วนี่
ครับ
ขี้ดื้อคักเนาะ
<laughs> คิดดีครับกินเก่งๆ
สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ